There do you sleep?
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก หนึ่งในโรงเรียนตำบลหนองหลอด ประสบปัญหาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษต่ำกว่าเกณฑ์ไม่ได้ เนื่องจากจำนวนคุณครูไม่เพียงพอต่อการสอนในรายวิชา ท่ามกลางแหล่งการเรียนรู้ที่นักเรียนต้องเติบโตเป็นเยาวชนของชาติ สิ่งที่คาใจใครหลายๆคนเกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ และจำนวนครูขาดแคลนในชนบท รวมไปถึงศักยภาพองค์ความรู้ของตัวคุณครูเอง ในโรงเรียนอะภาษาอังกฤษแบบเขาเน้นไหมเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ ครูเขาสอนผ่านๆครับ อยากให้ช่วยให้ครูอังกฤษเพิ่มขึ้นครับ สอนให้เข้าใจมากกว่านี้ครับ
ครับโรงเรียนวัดหนองหลอดนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนอยู่ หกสิบสี่ คน ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้น ปัญหาอุปสรรคของเราก็คือ หนึ่ง เรามีครูไม่ครบชั้น สอง ครูเราไม่ตรงเอกกับวิชาที่สอน แต่ปัญหาและความต้องการเราก็ยังต้องการครูที่ครบชั้นเรียน เพราะการที่มีครูไม่ครบชั้นเรียนเนี่ยจะส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนเด็กมันไม่มีไม่มีคุณภาพเท่าที่ควร
อ่า pig cow อะไรอีก ดังๆ เสียงดังตอบดังๆ มีอะไรอีกคะตัวอ่าสัตว์
โรงเรียนที่ขาดแคลนครูส่วนมาก เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชนบท ครูบางส่วนมีวุฒิการศึกษาไม่ตรงกับวิชาที่สอน มีประสบการณ์น้อย ขาดความรู้ทักษะการสอนที่ทันสมัย และด้อยความรู้ด้านเทคโนโลยี เมื่อโรงเรียนขาดครูผู้สอน ย่อมส่งผลกระทบต่อคุณภาพเด็ก และการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กที่ปัจจุบันมีอยู่กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แห่ง ที่ยังขาดแคลนครูอย่างหนัก ซึ่งความขาดแคลนที่ว่านี้คงไม่ใช่แค่ไม่มีครูพอสอนตามครบทุกสาขาวิชาเอกเท่านั้น
อันนี้ seal seal ออกเสียง seal seal.
ส่วนนี้จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่หน่วยงานรวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จะต้องหันกลับมาให้ความสำคัญอย่างจริงจัง ไม่ใช่คิดแต่จะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ด้วยเด็กส่วนใหญ่ของประเทศยังต้องอาศัยเรียนอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็ก หากโรงเรียนขาดแคลนครูผู้สอน เด็กเหล่านั้นจะเดินตามทันได้อย่างไร แม้ทุกฝ่ายจะเข้าใจ หรือรับรู้ถึงความสำคัญของครูกับการพัฒนาเด็กอย่างดียิ่งแล้วก็ตาม แต่ปัญหาการจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับครูก็ยังมีให้เห็นอยู่มากมาย ซึ่งปัญหาหลักๆที่เห็นอยู่ก็คงหนีไม่พ้น ปัญหาครูขาดแคลน และปัญหาครูขาดคุณภาพนั่นเอง ขอขอบคุณโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีแปด ที่ให้โอกาสพวกเรา